สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชาวบ้านตาดำๆค่ะ มาพบกับคลิปอัปเดตฝนประจำวันนะคะ จะเป็นการดูแนวโน้มของฝนล่วงหน้าค่ะ ผ่านแบบจำลองของ windy dot com นะคะ เพื่อดูแนวโน้มว่าจะมีโอกาสมีฝนตกที่บริเวณไหนจังหวัดไหน แล้วก็ช่วงเวลาไหนบ้างนะคะ ใครที่เพิ่งเข้ามาดูให้กดดูแบบเต็มจอนะคะ จะจะได้เห็นคลิปขึ้นเต็มหน้าจอโทรศัพท์มือถือ แล้วก็จะได้เห็นวันที่แล้วก็เวลาที่อยู่ล่างสุดของหน้าจอค่ะ ในคลิปนี้จะประกอบไปด้วยการดูแนวโน้มเส้นทางของพายุนะคะ แล้วก็อัปเดตประจำวันคือจะดูแนวโน้มของฝนตั้งแต่ช่วงค่ำของวันที่ สิบสาม พฤศจิกายน ไปจนถึงวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนค่ะ แล้วก็ช่วงท้ายคลิปก็จะเป็นการปักหมุดสถานที่หรือว่าดูแนวโน้มของฝนตามตำแหน่งเฉพาะเจาะจงที่มีผู้แจ้งไว้ในคลิปที่แล้วนะคะ สำหรับพายุลูกปัจจุบันค่ะ ใกล้ที่จะขึ้นฝั่งแล้วนะคะ สำหรับพายุหว่ามก๋อ ณ วันนี้ สิบสาม พฤศจิกายนค่ะ ยกระดับขึ้นเป็นพายุไต้ฝุ่นอีกครั้งนะคะ หลังจากที่เคลื่อนผ่านฟิลิปปินส์ลงทะเลจีนใต้อ่อนกำลังลงเล็กน้อย และตอนนี้ค่ะ ได้ทวีกำลังแรงขึ้นเป็นพายุไต้ฝุ่นอีกครั้ง และคาดว่าจะขึ้นฝั่งประเทศเวียดนามนะคะ ในวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน หลังจากนั้นก็จะอ่อนกำลังลงตามลำดับค่ะ โดยผลกระทบต่อประเทศไทยนะคะ กรมอุตุแจ้งไว้ว่าจะมีผลต่อภาคอีสานตอนบนกับภาคอีสานฝั่งตะวันออกที่ติดกับประเทศลาวนะคะ แล้วก็ภาคเหนือฝั่งตะวันออกที่ติดกับประเทศลาวค่ะ เดี๋ยวไปดู ภาพถ่าย เรดาร์นะคะ ณ ปัจจุบัน ที่แอดมินทำคลิปอยู่ค่ะ ช่วงประมาณเกือบๆจะสามทุ่มแล้วนะคะ ของวันที่ สิบสาม พฤศจิกายนค่ะ เรดาร์คือ ดูว่ามีฝนตกอยู่ตรงไหนบ้างนะคะ ช่วงนี้ก็มีตกหนักอยู่ที่แถวจังหวัดยะลาเลยค่ะ สงขลาพัทลุง แถวจังหวัดตรังสตูลค่ะ สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราชมีบ้างนะคะ ส่วนขึ้นไปค่ะ หัวหินเพชรบุรี ครึ้มๆหรือตกบางๆนะคะ แถวกรุงเทพปริมณฑลมีเมฆครึ้มหรือตกบางๆค่ะ อยุธยา ปทุมธานีมีเล็กน้อยนะคะ ส่วน แถวภาคตะวันออก ชลบุรี จันทบุรี อาจจะครึ้มๆค่ะ หรือตกเบาบางนะคะ ฉะเชิงเทรา ปราจีนบุรี นครราชสีมา มีตกหนักอยู่จุดหนึ่งนะคะ แถวใกล้ๆจังหวัดลพบุรีค่ะ เพชรบูรณ์มีตกนะคะ ทางภาคอีสาน บุรีรัมย์มีครึ้มๆบ้างค่ะ ส่วนภาคอีสานวันนี้ฝนตกน้อยลงมากกว่าเมื่อวานนะคะ มุกดาหารมีค่ะ ไปทางภาคเหนือนะคะ ภาคเหนือไม่ค่อยจะมีฝนเลยค่ะช่วงนี้ นี่เป็นแนวโน้มของฝนนะคะในช่วงค่ำของวัน วันที่ สิบสาม พฤศจิกายนค่ะ ต่อไปเราจะดูแนวโน้มโดยเข้าเมนูฝนฟ้าเลยนะคะ ดูแนวโน้มล่วงหน้าค่ะ จะใช้แบบจำลอง อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ นะคะของ Windy ค่ะ วิธีการดูฝนของแอป Windy นะคะ ก็คือบริเวณไหนมีสีคือมีโอกาสที่จะมีฝนตกค่ะ อ่า สีฟ้าจะเป็นฝนเบาบางนะคะ หรืออาจจะเป็นแค่ครึ้มๆค่ะ แล้วก็ไล่ไปที่สีเขียว สีเหลือง สีแดง แล้วก็สีชมพูคือจุดที่อาจจะมีฝนตกหนักที่สุดนะคะ ณ ช่วง สามทุ่มของวันศุกร์ที่ สิบสาม พฤศจิกายนค่ะ ประเทศไทยตอนบนส่วนใหญ่ค่อนข้างโล่งนะคะ ไม่ค่อยมีสีค่ะ โอกาสเกิดฝนตกน้อยนะคะ ส่วนภาคใต้อาจจะมีสีมีฝนเบาบางอยู่บ้างค่ะ อยู่ในช่วงจังหวัดสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ตรัง กระบี่ ภูเก็ตค่ะ การดูแนวโน้มของฝนผ่านแบบจำลองล่วงหน้าไม่ได้แม่นยำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ใครที่จะดูก็ต้องเผื่อใจค่ะ แล้วก็ในบางจุดที่ไม่มีสีก็อาจจะมีฝนตกได้บ้างนะคะ หรือว่าในบางจุดที่มีสีก็อาจจะไม่มีฝนตกค่ะ ไม่ได้แม่นยำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ก็ถือว่าแม่นระดับหนึ่งเลยนะคะ ต่อไปค่ะ ไปดูช่วงเที่ยงคืนค่ะ จะเข้าเช้าวันเสาร์ที่ สิบสี่ พฤศจิกายนค่ะ ส่วนใหญ่สีทางภาคใต้จะอยู่ทางฝั่งอ่าวไทยนะคะ แถวแถวใกล้ชายทะเลของจังหวัดสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานีค่ะ ส่วนประเทศไทยตอนบนค่อนข้างโล่งค่ะ ไม่ค่อยมีฝนนะคะ แล้วก็มีอากาศที่หนาวเย็นนะคะ เนื่องจากเส้น พันสิบสี่ พันสิบสอง พันสิบหก นะคะ พาดผ่านลงมาทั้งภาคเหนือ ภาคอีสาน ภาคกลางเลยค่ะ ต่อไปช่วงตีสามค่ะ เช้าวันเสาร์ที่ สิบสี่ พฤศจิกายนค่ะ ทางภาคใต้ยังคงมีสีเล็กน้อยช่วงชายทะเลของฝั่งอ่าวไทยค่ะ แล้วก็มีฝนอยู่ในทางฝั่งทะเลอันดามันนะคะ ใครที่ออกเรือกลางคืนก็ดูสภาพอากาศด้วยนะคะ ต่อไปค่ะ หกโมงเช้าวันเสาร์ที่ สิบสี่ พฤศจิกายนค่ะ ประเทศไทยตอนบนยังมีอากาศหนาวนะคะ แล้วก็ไม่มีฝน ภาคใต้ยังมีสีฟ้าอ่อนๆปกคลุมทางชายฝั่งของอ่าวไทยค่ะ ต่อไปค่ะ เก้าโมงเช้าวันเสาร์ที่ สิบสี่ พฤศจิกายนค่ะ อากาศหนาวเช่นเดิมนะคะ สำหรับประเทศไทยตอนบน สำหรับภาคใต้ค่ะ สีฟ้าอ่อนๆยังคงปกคลุมอยู่นะคะ สีฟ้าคืออาจจะตกหรือไม่ตกค่ะ ทางฝั่งอ่าวไทยตลอดทั้งแถบเลยค่ะ ไปดูที่เที่ยงวันเสาร์ที่ สิบสี่ พฤศจิกายนค่ะ ทางประเทศไทยตอนบนยังไม่ค่อยมีสีนะคะ มีสีฟ้าจางๆนิดนึงค่ะ แถวจังหวัดเชียงใหม่ แถวใกล้ๆแม่ฮ่องสอนนะคะ แล้วก็นอกจากอากาศหนาวแล้วก็บางพื้นที่ก็มีลมแรงนะคะ ส่วนทางภาคใต้สีกลับเข้ามา เกือบจะเต็มพื้นที่นะคะ ตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีลงไปค่ะ สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราชนะคะ แล้วก็จุดที่น่าจะมีโอกาสตกมากที่สุดก็คือช่วงจังหวัดพัทลุงสงขลา ปัตตานียะลาค่ะ ที่มีสีเข้มกว่าช่วงจังหวัดอื่นๆนะคะ ไปดูช่วงบ่ายสามค่ะ บ่ายสามวันเสาร์ที่ สิบสี่ พฤศจิกายนค่ะ ตอนบนยังค่อนข้างโล่งนะคะ ยังปลอดภัยค่ะ ใครจะตากข้าวก็รีบตากเลยนะคะ ช่วงนี้ ส่วนภาคใต้ค่ะ สียังอยู่ในบริเวณเดิมๆค่ะ ก็คือตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีลงไปนะคะ ส่วนชุมพรประจวบไม่ค่อยมีสีเลยค่ะ ช่วงเย็นค่ะ หกโมงเย็นวันเสาร์ที่ สิบสี่ พฤศจิกายนค่ะ อีสาน เหนือกลางไม่มีสีเหมือนเดิมนะคะ ทางอุบลราชธานีมีสีฟ้าอ่อนๆนิดนึงค่ะ แถวใกล้ชายแดนสปป.ลาวนะคะ ส่วนพายุ vamco นะคะ ก็ใกล้ที่จะขึ้นฝั่งเวียดนามเต็มทีแล้วค่ะ สำหรับเย็นวันเสาร์ที่ สิบสี่ พฤศจิกายนค่ะ สำหรับภาคใต้ค่ะ สีฟ้าอ่อนลงนะคะ บริเวณของสีน้อยลงค่ะ อาจจะมีฝนตกอยู่บ้างในบางจุดนะคะ แต่ส่วนใหญ่ฝนก็จะเริ่มแล้งเริ่มซาลงค่ะ ในช่วงจังหวัดสุราษฎร์ธานีลงไปเหมือนเดิมนะคะ ชุมพรขึ้นไปไม่ค่อยมีสีค่ะ สามทุ่มค่ะ วันเสาร์ที่ สิบสี่ พฤศจิกายนค่ะ สีอ่อนลงค่ะ สำหรับภาคใต้น้อยลงไปมากเลยนะคะ เหลือแค่ฟ้าจางๆ แถวใกล้ชายทะเลของสุราษฎร์ธานี แถวพัทลุง แถวสงขลาค่ะ แล้วก็แถวภูเก็ตนะคะ เป็นสีฟ้าอ่อนๆค่ะ ส่วนประเทศไทยตอนบนอากาศหนาวลมแรงเหมือนเดิมค่ะ เข้าเช้าวันอาทิตย์ที่ สิบห้า พฤศจิกายนค่ะ ประเทศไทยตอนบนไม่มีฝนแล้วก็มีอากาศหนาวนะคะ สำหรับภาคใต้เริ่มมีสีเข้ามาค่ะ ช่วงฝั่งอ่าวไทยของจังหวัดนครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานีค่ะ มีฝนในทะเลแล้วก็สีติดเข้ามาถึงอ่าวไทยนะคะ ตีสามวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนค่ะ วันอาทิตย์แล้วนะคะ ประเทศไทยตอนบนยังไม่ค่อยมีสีค่ะ สำหรับภาคใต้สีอยู่ในบริเวณเดิมๆที่แจ้งไปเมื่อกี้นะคะ กับมีฝนทางฝั่งทะเลอันดามันตอนล่างค่ะ สำหรับพายุ vamco นะคะ ก็ใกล้ที่จะขึ้นฝั่งเวียดนามแล้วค่ะ ช่วงเวียดนามเหนือดานังนะคะ ช่วงดา ดานังขึ้นไปมีฝนตกหนักกับสปป.ลาวค่ะ ลาวตอนใต้นะคะ ลาวตอนใต้เริ่มมีฝน เริ่มมีสีเข้ามาแล้วนะคะ อาจจะเริ่มมีฝนแล้วในช่วงเช้ามืดของวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนค่ะ ไปดู หกโมงเช้าค่ะ หกโมงเช้าวันอาทิตย์ที่ สิบห้า พฤศจิกายนค่ะ ทางฝั่งอีสานฝั่งตะวันออกนะคะ แถวชายแดนลาวของจังหวัดนครพนมมุกดาหารค่ะ ที่เริ่มจะมีสีฟ้าอ่อนๆเข้ามาปกคลุมบ้างแล้วนะคะ อาจจะถึงอำนาจเจริญด้วยนิดหน่อยค่ะ แล้วก็ฝั่งอุบลราชธานีค่ะ ที่มีสีฟ้าอ่อนๆเข้ามาปกคลุมนะคะ ส่วนภาคอื่นๆยังไม่ค่อยมีสีค่ะ ยังมีอากาศหนาวอยู่นะคะ สำหรับภาคใต้ก็มีสีฟ้าอ่อนๆปกคลุมในช่วงจังหวัดนครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี เหมือนเดิมค่ะ ไปดูช่วงต่อไปค่ะ เที่ยงเลยนะคะ วันที่ สิบห้า พฤศจิกายน ช่วงเที่ยงค่ะ วันอาทิตย์นะคะ ทางฝั่งอีสานค่ะ นครพนมใกล้ชายแดนก่อนนะคะ นครพนมมุกดาหาร อำนาจเจริญอุบลราชธานี เริ่มมีสีเข้ามาเยอะขึ้นแล้วค่ะ เยอะกว่าตอนช่วงเช้านะคะ รวมทั้งประเทศลาวช่วงตอนล่างนะคะ ก็เริ่มมีสีแล้วก็อาจจะมีฝนตกในบางจุดแล้วนะคะ สำหรับฝนสำหรับประเทศไทยนะคะ อาจจะเริ่มครึ้มๆมีเมฆมาก ตกนิดหน่อย ตกปานกลางนะคะ ไม่ได้รุนแรงมากค่ะ ภาคอื่นๆในช่วงเที่ยงวันอาทิตย์ยังไม่ค่อยมีฝนค่ะ สำหรับภาคใต้มีสีเข้ามาปกคลุมเยอะขึ้นกว่าช่วงเช้านะคะ แต่ตั้งแต่จะเป็นช่วงจังหวัดสุราษฎร์ธานีลงไปค่ะ ชุมพรขึ้นไปยังไม่ค่อยมีสีนะคะ เป็นแค่สีฟ้าอ่อนๆนะคะ บ่ายสามวันอาทิตย์ที่ สิบห้า พฤศจิกายนค่ะ สำหรับภาคภาคอีสานนะคะ สีเยอะขึ้นปกคลุมเยอะขึ้นกระจายหลายจังหวัดค่ะ เหลืองค่ะอยู่ในบริเวณจังหวัดนครพนมนะคะ ส่วนนอกจากนั้นรอบๆก็คือแถวบึงกาฬ สกลนคร มุกดาหาร อำนาจเจริญ อุบลราชธานี มีสีฟ้าเข้ามาปกคลุมค่ะ อาจจะเริ่มครึ้มๆหรือมีฝนตกบ้างนะคะ เริ่มทางฝั่งชายแดนลาวฝั่งตะวันออกของภาคอีสานก่อนค่ะ ส่วนภาคอื่นไม่ค่อยยังไม่ค่อยมีสีค่ะ ภาคใต้ก็มีสีฟ้าปกคลุมในช่วงจังหวัดระนอง พังงา กระบี่ นครศรีธรรมราชลงไปถึงนราธิวาสนะคะ ส่วนสุราษฎร์ธานีอาจจะมีนิดหน่อยค่ะ ส่วนชุมพรประจวบขึ้นไปไม่มีสีเลยค่ะ ไปดูช่วงเย็นค่ะ เดี๋ยวจะดูให้ยาวๆหน่อยนะคะ เพราะว่าใกล้พายุเข้าแล้ว เย็นวันอาทิตย์ที่ สิบห้า ค่ะ ภาคอีสานนะคะ มีสีเข้ามาปกคลุมมากขึ้นค่ะ อุบลราชธานีเป็นสีฟ้าอ่อนๆค่ะ สีฟ้าคืออาจจะตกหรือไม่ตกหรืออาจจะแค่ครึ้มนะคะ ทั้งยโสธร มุกดาหาร จุดสีเหลืองอยู่ในแถวมุกดาหาร แถวรอยต่อนครพนม แล้วก็รอยต่อกาฬสินธุ์ค่ะ กาฬสินธุ์ ร้อยเอ็ด สกลนคร นครพนม บึงกาฬค่ะ นี่คือช่วงเย็นวันพฤหัส อ่ะ เย็นวันอาทิตย์นะคะ เย็นวันอาทิตย์ที่ สิบห้า ค่ะ ส่วนภาคอื่นๆยังค่อนข้างโล่งค่ะ ภาคใต้สีก็อ่อนลงนะคะ จากบริเวณที่แจ้งไปเมื่อกี้ ไปดูค่ำวันอาทิตย์ค่ะ ค่ำวันอาทิตย์นะคะ ที่สีฟ้าอ่อนๆปกคลุมในช่วงจังหวัดนครพนม บึงกาฬ สกลนคร กาฬสินธุ์ ร้อยเอ็ดค่ะ เป็นสีฟ้านะคะ อาจจะตกปรอยๆหรือว่าไม่ได้ตกหนักมากค่ะ ช่วงเที่ยงคืนค่ะ ก็จะมีสีช่วงจังหวัดขอนแก่นค่ะ ช่วงจังหวัดอุดรธานีค่ะ มีแถวอุบลราชธานีศรีสะเกษเล็กน้อยค่ะ แล้วก็แถวบึงกาฬนะคะ ส่วนทางประเทศลาวค่ะ สีจะไปอยู่ในช่วงตอนกลางของลาวนะคะ อยู่ช่วงตอนกลางของสปป.ลาวค่ะ ส่วนเวียดนามนะคะ ขึ้นฝั่งไปแล้วมีฝนตกหนักค่ะ ส่วนภาคอื่นๆนะคะ เหนือกลางตะวันออกไม่มีสีรวมทั้งภาคใต้ก็สีน้อยมากค่ะสำหรับช่วงเที่ยงคืนนะคะ ต่อไป สิบหก พฤศจิกายนค่ะ ช่วงเช้ามืด สิบหก พฤศจิกายนนะคะ ช่วงจังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬ นครพนม มุกดาหารนะคะ มีสีฟ้าอ่อนๆปกคลุมค่ะ อาจจะมีฝนตกเบาบางนะคะ รวมทั้งเริ่มจะเข้าถึงจังหวัดอุตรดิตถ์ถึงจังหวัดน่านนะคะ เก้าโมงเช้า สิบโมงเช้าวันจันทร์ค่ะ ภาคอีสานนะคะ นครพนม บึงกาฬ หนองคาย เลยค่ะ มีสีฟ้าปนเหลืองนิดหน่อยนะคะ อาจจะมีฝน มีเมฆครึ้มๆค่ะ แล้วก็สกลนครด้วยนะคะ ทางภาคเหนือค่ะ เริ่มมีสีฟ้าอ่อนๆเข้ามาทางจังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะ ส่วนลาวนะคะ เริ่มสีขยับขึ้นไปทางตอนจากตอนกลางถึงตอนบนของลาวแล้วค่ะ ภาคอื่นๆสำหรับช่วง สิบโมงเช้าวันจันทร์ ภาคกลางภาคตะวันออกไม่ค่อยมีสี ภาคใต้ก็จะเป็นแค่สีอ่อนๆฝั่งอ่าวไทยค่ะ ไปดูช่วงเที่ยงวันจันทร์ที่ สิบหก ค่ะ สียังคงปกคลุมช่วงบึงกาฬ นครพนม ช่วงจังหวัดเลย หนองคาย แล้วก็อาจจะติดช่วงเพชรบูรณ์ตอนบนนะคะ แล้วก็มีที่จังหวัดน่านนิดหน่อยค่ะ ภาคใต้มีสีฟ้าอ่อนๆเข้ามาปกคลุมช่วงสุราษฎร์ธานีลงไปค่ะ ส่วนใหญ่จะเป็นฝั่งอ่าวไทยนะคะ ฝั่งอันดามันสีน้อยมากค่ะ ชุมพรมีสีนิดนึงค่ะ ไปบ่ายสามวันจันทร์ที่ สิบหก ค่ะ ฝั่งอุบลแถวใกล้ชายแดนมีสีเข้ามาปกคลุมนิดหน่อยนะคะ สำหรับลาว เริ่มมีสีเข้ามาปกคลุมทั้งตอนกลางแล้วก็ตอนบนค่ะ สำหรับประเทศไทยมีสีฟ้าอ่อนๆทางจังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬ เพชรบูรณ์ช่วงตอนบนด้วยค่ะ แล้วก็เริ่มมีสีประปรายนะคะ ทางภาคเหนือจังหวัดน่านเชียงรายค่ะ เริ่มมีความชื้นเข้ามาเยอะขึ้นนะคะ สำหรับภาคใต้มีสีฟ้าค่ะ เป็นแค่สีฟ้าปกคลุมตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานี ลงไปถึงนราธิวาสค่ะ แล้วก็อาจจะมีลุ้นในช่วงใต้ตอนล่างที่มีโอกาสตกเยอะกว่านะคะ เย็นวันจันทร์ค่ะ สีอ่อนลงค่ะ มีสีฟ้านิดหน่อยแถวบึงกาฬหนองคายค่ะ ภาคเหนือกระจายเป็นสีฟ้าอ่อนๆนิดหน่อยนะคะ สำหรับภาคกลางภาคตะวันออกแทบจะไม่ค่อยได้รับผลกระทบจากอิทธิพลของพายุหว่ามก๋อเลยค่ะ ภาคใต้ก็สีอ่อนลงค่ะ จนถึงเช้าวันอังคารนะคะ สีก็น้อยลงค่ะ น้อยลงนะคะ ก็เป็นข้อมูลนะคะสำหรับพี่น้องชาวบ้านเกษตรกรทุกท่านค่ะ จะได้เตรียมตัวกันถูกว่าคาดว่าจะมีฝนช่วงบริเวณไหนบ้างนะคะ ต่อไปปักหมุดสถานที่สำหรับคนที่แจ้งตำแหน่งไว้ในคลิปที่แล้วค่ะ ปักหมุดสถานที่ค่ะจะเป็นการแจ้งตำแหน่งบนแผนที่ประเทศไทยในแอป Windy นะคะ แล้วก็พยากรณ์ฝนให้ล่วงหน้าหนึ่งวันค่ะ โดยตำแหน่งก็จะเป็นจุดที่เป็นวงกลมสีขาวในแผนที่นะคะ สังเกตแล้วก็จำตำแหน่งเพื่อจะได้ดูสีในช่วงต้นคลิปได้ค่ะ ส่วนค่าฝนแอดมินก็จะแจ้งเป็นตัวเลขหน่วยมิลลิเมตรนะคะ ถ้าแจ้งว่าค่าฝนต่ำๆไม่ถึงหนึ่งหรือประมาณหนึ่ง สอง สาม ก็อาจจะเป็นฝนตกเบาบาง เป็นเมฆครึ้มหรืออาจจะไม่ตกค่ะ ส่วนถ้าตัวเลขยิ่งสูง ค่ายิ่งสูงโอกาสตกยิ่งมากแล้วก็ตกหนักค่ะ และตำแหน่งแอดมินก็จะเรียงตามคอมเมนต์นะคะ ใครที่คอมเมนต์ในคลิปที่แล้วนะคะ คอมเมนต์มาก่อนก็จะลงสถานที่ให้ก่อนค่ะ
โดยคลิปนี้นะคะ ทุกตำแหน่งจะพยากรณ์ตั้งแต่ช่วงค่ำของวันศุกร์ที่ สิบสาม พฤศจิกายน ไปจนถึงช่วงสี่ทุ่มของวันเสาร์ที่ สิบสี่ พฤศจิกายนค่ะ สถานที่แรกค่ะ บางไทรอยุธยานะคะ ไม่มีค่าฝนค่ะ ในวันเสาร์มีแดดเป็นส่วนใหญ่นะคะ อุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบเก้า ต่ำสุด ยี่สิบเอ็ด แล้วก็จากนั้นนะคะ วันอาทิตย์จันทร์อังคารพุธไม่มีค่าฝนค่ะ อำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิค่ะ ไม่มีค่าฝน มีแดดเป็นส่วนใหญ่ค่ะ อุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบแปด ต่ำสุด สิบเก้า ค่ะ จากวันอาทิตย์ถึงวันพุธไม่มีค่าฝนค่ะ อำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษค่ะ ไม่มีค่าฝนนะคะ มีแดดเป็นส่วนใหญ่ อุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบเจ็ด ต่ำสุด สิบเก้า ค่ะ จากวันอาทิตย์ถึงวันพุธไม่มีค่าฝนค่ะ ปะทิวชุมพรค่ะ วันเสาร์ไม่มีค่าฝนนะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นแดดค่ะ อุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบเจ็ด ต่ำสุด ยี่สิบสี่ ส่วนวันอาทิตย์ยังไม่มีค่าฝนนะคะ วันจันทร์มีฝนนิดหน่อย วันอังคารไม่มีฝน ส่วนวันพุธอาจจะมีฝนตกค่ะอำเภอเมืองจังหวัดปัตตานีค่ะ ในวันเสาร์มีค่าฝนต่ำๆตลอดทั้งวันนะคะ ไม่เกิน หนึ่ง มิลลิเมตรค่ะ อุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบแปด ต่ำสุด ยี่สิบห้า ค่ะ แล้วก็มีโอกาสเกิดฝนตกได้ตลอดจนถึงวันพุธค่ะ ปากช่องนครราชสีมาค่ะ ไม่มีค่าฝนนะคะ มีแดดเป็นส่วนใหญ่ อุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบห้า ต่ำสุด สิบแปด ค่ะ จากวันอาทิตย์ถึงวันพุธไม่มีค่าฝนค่ะ เคืองในอุบลราชธานีค่ะ ไม่มีค่าฝนนะคะมีแดดแล้วก็มีเมฆครึ้มในช่วงบ่ายค่ะ อุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบแปด ต่ำสุด สิบเก้า จากวันอาทิตย์ถึงวันพุธไม่มีค่าฝน แต่ก็มีแดดสลับเมฆครึ้มนะคะ บ้านตาเสาห้วยราชบุรีรัมย์ค่ะ ไม่มีค่าฝน มีแดดเป็นส่วนใหญ่ อุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบเจ็ด ต่ำสุด สิบเก้า จากวันอาทิตย์ถึงวันพุธไม่มีค่าฝน มีเมฆสลับกับแดดค่ะ บางบอนกรุงเทพค่ะ ไม่มีค่าฝนนะคะ มีแดดเป็นส่วนใหญ่ อุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบเก้า ต่ำสุด ยี่สิบจากวันอาทิตย์ถึงวันอังคารไม่มีค่าฝนค่ะ ส่วนวันพุธมีโอกาสที่จะมีฝนตกค่ะ วังทองพิษณุโลกค่ะ ไม่มีค่าฝนนะคะ มีแดดเป็นส่วนใหญ่ อุณหภูมิสูงสุด สามสิบ ต่ำสุด ยี่สิบ ค่ะ จากวันอาทิตย์ถึงวันพุธไม่มีค่าฝนค่ะ บ้านดอนละนาม จังหวัดชัยภูมิค่ะ ไม่มีค่าฝนนะคะ มีแดดเป็นส่วนใหญ่ อุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบแปด ต่ำสุด สิบเก้า ค่ะ จากวันอาทิตย์ถึงวันพุธไม่มีค่าฝนมีแดดสลับเมฆค่ะ บ้านดอนสวรรค์หรือว่าบ้านโพนสวรรค์ของจังหวัดนครพนมค่ะ ไม่มีค่าฝนนะคะ มีแดดเป็นส่วนใหญ่ อุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบแปด ต่ำสุด สิบหก ค่ะ วันอาทิตย์กับวันจันทร์อาจจะมีฝนตกนิดหน่อยนะคะ ส่วนวันอังคารและวันพุธไม่มีค่าฝนเป็นเมฆครึ้มสลับกับแดดค่ะ ภูเขียวชัยภูมิค่ะ ไม่มีค่าฝนนะคะ มีแดดเป็นส่วนใหญ่ อุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบเจ็ด ต่ำสุด สิบเจ็ด ค่ะ จากวันอาทิตย์ไปจนถึงวันพุธไม่มีค่าฝนค่ะใครที่อยากให้ปักหมุดสถานที่แล้วก็พยากรณ์ฝนล่วงหน้าแบบนี้บ้างนะคะ ก็แจ้งชื่อหมู่บ้าน ตำบล อำเภอ จังหวัด แบบตัวสะกดถูกต้องพร้อมด้วยคำว่าปักหมุดแจ้งไว้ที่คอมเมนต์เลยนะคะ แล้วก็รอดูคลิปในวันถัดไปค่ะ รายงานสภาพอากาศให้ด้วยนะคะ ที่ไหนฝนตกแดดออกที่ไหนอากาศหนาวแจ้งกันได้เลยค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามคลิปนี้จนจบนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีค่ะ